ได้ยึดอำนาจแล้ว จากนั้นทหารถืออาวุธกรูกันเข้าห้องประชุม แล้วควบคุมตัวฝ่ายประชาธิปไตยขนาบสองข้างทีละรายขึ้นรถตู้ โดยมีทหารใช้หมวกไหมพรมดำ มาครอบหัวปิดตาไม่ให้มองเห็น แล้วเอาเอ็นรัดข้อมือสองข้างไว้ด้วยกัน นำขึ้นเฮลิคอปเตอร์ แล้วขึ้นรถปิกอัพไปบ้านพักที่ใช้กักขัง โดยให้ไปอยู่ในห้องเล็กๆที่ชั้นบน โดยไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยม และไม่บอกว่าเอาไปกักขังไว้ที่ไหน ในวันปล่อยตัวก็ยังคงใช้ผ้าปิดตา แล้วนำขึ้นรถตู้และปิดตา มาถึงหอประชุมกองทัพบกเทเวศ เพื่อพูดคุยกัน ขอความเห็นใจในการทำรัฐประหาร และขอความร่วมมือ อย่าต่อต้านคัดค้านทุกรูปแบบโดยเด็ดขาด แต่ที่จริงก็คือการบังคับให้ต้องยอมศิโรราบ ต่อเผด็จการทหาร ในนามคณะรักษาความสงบราบคาบแห่งชาติ เพราะจอมพลประยุทธ์ ได้สถาปนาตนเอง เป็นรัฐาธิปัตย์ คุมอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด โดยได้รับการรับรอง จากกษัตริย์ภูมิพล ซึ่งทุกคนบนพื้นแผ่นดินไทย ต้องเคารพสักการะ และล่วงละเมิดมิได้ โดยห้ามแสดงความเห็นที่แตกต่างโดยเด็ดขาดคสช.พยายามออกมาแถลงยืนยันว่า ไม่มีการทรมานร่างกาย แค่จับไปขังเพื่อปรับความเข้าใจ ทั้งที่ มันเป็นวิธีการบีบบังคับข่มขู่คุกคามให้จำยอม ที่ขัดหลักสิทธิมนุษยชนสากลอย่างสิ้นเชิง ใช้ทั้งการข่มขู่ให้หวาดกลัว และการชักจูงปลอบประโลมสลับกัน เหมือนการฝึกสัตว์ให้เชื่อง พันเอกวินไทยสุวารี โฆษกคสช.ได้ชี้แจง เรื่องที่นางสาวกฤษสุดาคุณเสน หรือสหายสุดซอย นักกิจกรรมเสื้อแดง ถูกทหาร อุ้มหายว่าการเชิญรายงานตัว จะไม่ได้ปฏิบัติต่อบุคคลนั้นๆในลักษณะผู้มีความผิดแต่อย่างใด ขอให้ทุกฝ่ายสบายใจได้ กระบวนการนี้ ยังยึดในหลักสิทธิมนุษยชนเหมือนเดิม ไม่มีบุคคลใด มีความรู้สึกที่ไม่ดี ต่อการปฏิบัติดูแลของเจ้าหน้าที่ ทุกคนมีความเข้าใจ และยินดีให้ความร่วมมือ ตามแนวทางคสช.เป็นอย่างดีคสช.ไม่สามารถเปิดเผยสถานที่ควบคุมตัว ของนางสาวกฤษสุดา เพราะคสช.ต้องการให้นางสาวกฤษสุดา ออกไปจากความวุ่นวาย และไม่ถูกรบกวน จากสิ่งรอบตัว เพื่อให้มีสมาธิไตร่ตรองตั้งสติ ทบทวนสิ่งต่างๆ ปรับความเข้าใจกัน เป็นช่วงเวลาสั้นๆ เท่าที่จำเป็นเพียงพอต่อการปรับทัศนคติ และทำความเข้าใจกัน มากที่สุดไม่เกิน7 วัน เป็นแค่การแลกเปลี่ยน ทำความเข้าใจกัน เพื่อหาความร่วมมือกันในอนาคต ยังไม่มีการตั้งข้อหาใดๆ จึงไม่จำเป็นต้องมีทนายความ ขอยืนยันว่า ทุกคน อยู่ในความดูแลประดุจญาติมิตร ให้เกียรติกันและกันเสมอ และมีการบริการทางการแพทย์ จัดเตรียมไว้ เพื่อให้บริการได้ตลอด 24 ชั่วโมงอยู่แล้ว เพียงแค่ขอให้ลงนาม ในสัญญา ที่ลงนามว่า จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมทางการเมือง ห้ามออกนอกประเทศ และพร้อมจะถูกเรียกตัวได้ตลอดเวลา แต่สำหรับ ผู้ที่ไม่มารายงานตัวตามกำหนด ก็แค่ต้องไปขึ้นศาลทหาร อาจมีโทษติดคุกไม่เกิน2 ปี สำหรับคนที่แสดงความเห็นต่าง หรือนัดแนะกันแสดงออก ในเชิงคัดค้านการรัฐประหาร ก็ต้องไปขึ้นศาลทหาร อาจติดคุกไม่เกิน7 ปี เพราะประเทศไทยถือว่า กฎอัยการศึก หรือกฎหมายเพื่อความมั่นคงของระบอบเผด็จการราชาธิปไตย เป็นกฎหมายสูงสุด สูงกว่ารัฐธรรมนูญ และความถูกต้องชอบธรรมใดๆทั้งปวง จะเห็นได้ว่า คณะรักษาความสงบราบคาบ ไม่ได้มีจุดประสงค์ที่ไม่ดี ต่อผู้หนึ่งผู้ใดเลย เพียงแต่ต้องการเห็นความสามัคคี ที่ไม่แตกแยก และขอเวลาทำงานปฏิรูปประเทศ สัก1 หรือ 2 ปี หรือจนกว่า จะเป็นที่มั่นใจได้ว่า ประเทศไทย ไม่มีปัญหาอะไรอีกต่อไปแล้ว ขอให้เชื่อมั่น และอดทนรอดูผลงาน ถ้ายังไม่อยากติดคุก คสช.ขอให้ประชาชนไทย และนานาประเทศทั่วโลก จงเชื่อมั่นว่า คณะรัฐประหารไทย มีสูตรสำเร็จที่ดีที่สุด อยู่ในใจแล้ว ไม่ต้องให้ใครมายุ่ง ไม่ต้องให้ใครเสนอ ให้รอดู และรอรับอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าไม่อยากเดือดร้อน ท่านจอมเผด็จการประยุทธ์จะจัดการให้หมด จะมีแต่สิ่งที่ดีๆ ไม่ต้องเรียกร้อง ไม่ต้องขอ ไม่ต้องแสดงความเห็นคสช.จะระดมผู้รู้ ผู้มีสติปัญญาทั้งหลายในแผ่นดิน มาจัดการส่งมอบสิ่งดีๆให้ถึงบ้าน สังคมไทยที่ร้อยพ่อพันแม่พูดมากปากสว่างช่างนินทา ด่ากันไปด่ากันมา ต้องหยุดให้หมด ให้ไปเมาดาราละครหลังข่าวแทน ดูอย่างเช่นเงินจำนำข้าว คณะรัฐประหารคสช.จัดส่งเงินให้ทันทีทั่วหน้าโดยไม่ต้องเรียกร้อง โดยคสช.จะหามาตรการช่วยชาวนา ให้ลืมตาอ้าปากอย่างยั่งยืน ไม่เอาประชานิยมแบบจำนำข้าว ไม่เอาประกันราคาข้าว ต้องปฏิรูปการเกษตรใหม่หมด ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ให้เกษตรกร หันมาทำเกษตรอินทรีย์ ลดต้นทุน ลดมลพิษ เกษตรกรไทยมันโง่ เพราะไม่ทำตามที่ในหลวงท่านแนะนำสั่งสอน มันถึงได้ลำบากกันไม่รู้จักจบสิ้น นับแต่นี้ไป ประชาชน จะได้อยู่ดีกินดี โดยไม่ต้องมีประชานิยม เศรษฐกิจ จะเติบโตอย่างเป็นธรรม ลดความเหลื่อมล้ำ ซึ่งเป็นต้นตอของความขัดแย้งทั้งหลาย สถานการณ์ครั้งนี้ ไม่เหมือนการยึดอำนาจครั้งก่อนๆ ที่ทหาร เคยเข้ามาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แล้วก็ปล่อยให้ระบอบทักษิณเดินหน้าต่อไป แต่การยึดอำนาจครั้งนี้ จะเป็นการแก้ปัญหาเชิงระบบ ในระยะยาวแบบถาวร เพื่อสนองคำเรียกร้อง ของบรรดาผู้มีความรู้คู่คุณธรรมทั้งหลายในสังคมไทย ที่อุตส่าห์ออกมาปิดถนน และยึดสถานที่ราชการกันตั้ง6 เดือน ที่ต้องการให้เกิดการปฏิรูป ทั้งระบบแบบถึงรากถึงโคน ไม่ใช่เข้ามาใช้อำนาจพอเป็นพิธี แล้วปล่อยให้เลือกตั้งใหม่ ให้เป็นปัญหาต่อไปอีก เพื่อจัดวางกฎกติกา และกลไกสารพัดไม่ให้มีการทุจริตในภายภาคหน้าอย่างเด็ดขาด โดยจะทำการปฏิรูปมากมายหลายอย่าง ดังนั้น ประชาชนต้องเข้าใจ และเอาใจช่วยคสช.
เพราะท่านแก้ปัญหาได้ดีกว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง แก้ทุจริตได้ดีกว่า ทำให้ประชาชนกินดีอยู่ดี ทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรืองกว่า ยั่งยืนกว่า ทั้งนี้ คณะรักษาความสงบราบคาบแห่งชาติ ต้องขอความร่วมมือจากประชาชนทุกคน ไม่ให้ต่อต้าน ไม่ให้วิพากษ์วิจารณ์ ห้ามแสดงความคิดเห็น โดยได้ออกหมายเรียกนักคิดนักเคลื่อนไหว นักวิชาการ ไปทำข้อตกลง ให้งดเว้นการแสดงออกช่วงนี้ก่อน รวมทั้ง การแสดงออกในเชิงการแสดงสัญลักษณ์ใดๆทั้งสิ้น โดยเฉพาะพวกฝรั่งต่างชาติ ที่บังอาจเอาประชาธิปไตยมาอ้างเพื่อประณามการรัฐประหาร ทั้งที่มันเป็นเรื่องของคนไทย ที่ต่างชาติ ไม่มีวันจะเข้าใจ เพราะว่า มันไม่ได้ละเมิดสิทธิมนุษยชน แต่มันเป็นความจำเป็น เพื่อที่จะคืนความสงบราบคาบแก่ประชาชนไทยทั้งประเทศ แทนระบอบเลือกตั้ง ที่มีแต่การทุจริต และความแตกแยกของคนในชาติ มันเป็นรัฐประหาร โดยฉันทามติ ของประชาชนที่รักชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ เพื่อการปฏิรูปที่แท้จริง เพื่อสกัดกั้น มิให้ระบอบประชาธิปไตยจากการเลือกตั้ง สร้างปัญหาแก่ประเทศชาติอีกต่อไป เพราะประชาธิปไตยที่ทั่วโลกยอมรับ และเชื่อถือนั้น มันใช้ไม่ได้กับประเทศไทยอีกต่อไปแล้ว ใครที่ยังเรียกร้องประชาธิปไตยแบบฝรั่ง ถือว่าเป็นพวก ไม่ให้ความร่วมมือ กับคณะรักษาความสงบราบคาบแห่งชาติ ถือว่า ได้กระทำผิดกฎหมาย และต้องถูกพิจารณาโทษ โดยศาลทหารให้เข็ดหลาบ ประชาชนไทย ต้องมีความสามัคคีปลองดอง ไม่แตกแยกทะเลาะเบาะแว้ง แบ่งสีเสื้อ เหมือนที่ผ่านมาร่วม10 ปี โดยคสช.จะเป็นคนกลาง ดำเนินการ ให้มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่งตั้งรัฐบาลชั่วคราว และสภาปฏิรูป ให้มีการเลือกตั้งอย่างแน่นอน ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่มาจากสภาร่างรัฐธรรมนูญของคสช.ที่จะกระชับอำนาจเผด็จการให้หนักกว่าเดิม โดยคสช.จะเน้นพื้นที่เป้าหมายพิเศษสำหรับการปลองดองที่ภาคเหนือ และภาคอีสาน ซึ่งเป็นพื้นที่หลักของกลุ่มเสื้อแดง จะจัดกำลังทหารเข้าประจำการ เพื่อควบคุม ในทุกๆหมู่บ้าน ที่เคยเป็นหมู่บ้านเสื้อแดง ในที่สุดการเมืองเป็นเรื่องของทหารพระราชาเท่านั้น วัฒนธรรมไทยที่ไม่เขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษร แต่สอนให้คน ต้องรู้จักรักษาตัวรอด ต้องรู้จักสยบยอมต่ออำนาจ เอาตัวรอดเมื่อเปลี่ยนนายเปลี่ยนขั้ว อย่าได้คิดเป็นตัวของตัวเอง ต่อสู้กับระบอบที่ไม่เป็นธรรม เพราะจะมีแต่ผลร้าย ต่อตนเองและครอบครัว วัฒนธรรมไทยในครัวเรือน ยังสอนลูกสอนหลานว่า อย่ายุ่งการเมือง อย่ามีส่วนร่วม ถ้าอยากทำดี ก็ไปรณรงค์ห้ามทิ้งขยะ สอนเด็กเข้าคิว ขี่จักรยานลดมลภาวะ แต่อย่าไปร่วมแสดงออกทางการเมือง ไม่ว่าข้างไหนก็ตายฟรี ตายเพื่อให้คนอื่นมีอำนาจ เราอยู่ของเราอย่างนี้ ทำมาหากินดีกว่า ถ้าต้องจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางก็จ่ายไป ตั้งหน้าทำมาหากิน และเก็บเงินทองไว้เสพสุข ประวัติศาสตร์ไทยสอนว่าผู้ชนะ ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ความยุติธรรมความถูกต้อง ฉะนั้น จึงต้องทำทุกอย่าง แม้แต่ใช้กำลังเพื่อเอาชนะ เพราะถ้าอยู่ข้างผู้ชนะ ผู้มีอำนาจ ก็จะได้ทุกอย่าง ถ้าสยบยอมต่ออำนาจ อย่างน้อย เราก็รอดตัว เราจึงต้องก้มหน้าอยู่กับระบบอุปถัมภ์ต่อไป เพราะประชาชน เป็นแค่ผู้มาขออาศัยแผ่นดินของพระราชาเท่านั้น อย่าได้คิดมาก สังคมไทย ยังมีทางออกให้หาความสุขได้เสมอ ถ้าไม่เข้าวัดบวชชีพราหมณ์ อ่านหนังสือพระ คุณก็สามารถกินเหล้าเข้าบาร์เข้าห้าง สนุกสนานกับวัฒนธรรมบริโภค ดูหนังดูละคร หาความสุขใส่ตัว เห็นไหม อยู่อยู่ก็ได้